เนี่ยวัยรุ่นนิยมแต่สังคมแม่งไม่เข้าใจ
ร้องได้ไหม
ดนตรีมึงเล่นได้ไหม
ดนตรีผมเล่นได้ฮะ
กูแกะมาแล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย
ใครแกะมา
กูเนี่ย
เออใช่มันแกะมาจริงๆเว้ย
แกะเพลงมา
แกะหน้ามาใช่ไหม
แกะ
นี่ว่างมากเหรอเราอะ
แหของมันดี มันก็ต้องมีบาดแผลกันบ้าง
ร้องได้ไหม
ได้ครับ
เฉยเมย
ใช่ไง
จัดมา
ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอ
ก็มึงยังไม่ได้นอนเลยจะ10
น
โมงเช้าพอมึงเล่นยามึงเลยไม่น็อกดาวน์เล่นสมุนไพรแล้วก็เล่นกัญชาแต่พอมันดูด
โย